ครับรางวัล
วันนี้มารับรางวัลเอาไม่เป็นไร
รางวัล
อ๋อรางวัลหายไปไหนแล้ว
รางวัลอะไรรางวัลรางวัลอะไรรางวัลอะไร
รางวัลหนุ่มหน้าใสเอ้ยไม่ใช่เออวัยใสไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่อันนี้นี่
วัยใส ใช่หนุ่มหนุ่มวัยใส
ปัง
รางวัลอะไร
ไม่เราเราไม่วัยใสแล้วเราไม่วัยใสแล้ว เราคาบเกี่ยวนิดนึง เป็นรางวัลต้นๆของเอ่อ หนุ่มปัง แห่งปี
เออ
ก่อนหน้านี้คือรางวัลวัยใสอะไรอย่างเงี้ยใช่เราก็แบบ คาบเกี่ยวนิดหน่อย
อ๋อ
ครับ
แต่เรายังได้อยู่ไง
อ่าถึงไม่วัยใสแล้วแต่หน้ายังใสอยู่
อ๋อ
อ่า
เพราะอะไรครับ
เพราะอะไรครับ
ขายของ
เพราะอะไรครับเล่นเอง
เล่นเองต้องตบให้ลงนะ
เอาให้จบ
อ่ะเซนจูรี่คอลลาเจนครับผม
อ๋อ
ซื้อได้ตามออนไลน์ทั่วไป
เออเอาเลย
แต่ช่วงนี้คุณก็เปิดตัวเยอะนะคะเปิดตัวธุรกิจ
เปิดตัว
เปิดตัวธุรกิจเยอะ
เยอะนะคะ
เออเดี๋ยวจะมีกันหนึ่งนะครับ
อุ้ย
เมื่อกี้ยืนคุยอยู่เลยเมื่อกี้ยืนพิมพ์อยู่เลยเดี๋ยวจะเปิดตัวอีกอันหนึ่ง
เออ
เปิดตัวเมื่อไหร่คะ
อะไรนะครับ
อีกอีกอันหนึ่งที่คุณบอกคือเรื่องอะไรอ่ะ
ยังไม่บอกดิยังไม่บอกดิ
เอา เอาก็เปิดตัววันอะไรไง
อ๋อ
เออ
เอ่อ บอกอะไรไม่ได้เลย
เออ
อ่ะ
แต่บอกได้แค่ว่า
วันที่
วันที่สิบแปดมิถุนายนทำตัวให้ว่างเอาไว้
เออ เออ
เห็นว่าคุณทุ่มแบบขายบ้านขายรถเลย
ขายบ้านขายรถเลยใช่
โอ้
ทำไมอ่ะโปรเจกต์
ใช่ คือ มัน อืม
มันยิ่งใหญ่มากเลย
เอ่อ ยังไงดีอะพูดพูดอะไรได้บ้างอะเดี๋ยวหลุดอะ
ไม่ไม่มันคือความตั้งใจของโปรเจกต์เนี้ยเรามีความตั้งใจยังไง
ความตั้งใจ คือเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรดี จุดเปลี่ยนของชีวิตแล้วกันครับเรียกว่าจุดเปลี่ยนของชีวิต
อะไรนะ
จุดเปลี่ยนของชีวิต
จุดเปลี่ยนของชีวิตเลยเหรอ
ทำไมถึงอยากทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมา คือพูดกว้างๆก็ได้ไม่ต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์อะไรอยากพูดกว้างๆว่าทำไมเธอทำไมเออ
เออมันเป็น passion ทำไมเราถึงแบบ ทุ่มเทขนาดนี้กับ
ทุ่มเททุ่มเท
เออ เกือบแล้วได้แล้ว
<laughs> พูดอะไรไม่ได้นะจะจะจะบี้ให้หลุดให้ได้ไม่ได้
ไม่ทำไมถึงแบบอยู่ๆถึงอยากทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมามันเป็นแบบความตั้งใจมันมาจากอะไร
อ๋อไม่ได้มีความมั่นใจครับ
เออ
ชอบเฉยๆ
เออ
อยากทำ
ตอนนี้ก็คือเต็มที่กับโปรเจกต์นี้อยู่
ใช่ไม่บอกหรอกว่าอะไร
เออ
โต้รุ่งทำงานสี่สี่สิบกว่าชั่วโมง
จริงเหรอเพราะโปรเจกต์เนี้ยเหรอ
ใช่ผมถ่ายตั้งแต่กลางอ่ะ
ถ่าย
เนี่ยเห็นไหม
ถ่ายรูป
นั่นไง
ถ่ายรูปเนาะ
ถ่ายรูป
เออถ่ายรูป
ถ่ายรูป
อ่า
photo shoot
photo shoot
มอเตอร์โชว์มอเตอร์
เออ
อ่า photo shoot
โชว์เออ
เออเห็นไหมล่ะ
ก็ได้
เออ
ครับ
ไม่มีพิรุธเลย
อ่ะ เอางี้อ่ะ ผมทำงานตั้งแต่ หกโมงหกโมงของอีกวันหนึ่งไปจนถึงเที่ยงของอีกวันหนึ่ง
เออเพื่อโปรเจกต์นี้เลย
ใช่
ซึ่งจะเปิดตัววันที่สิบแปดมิถุนา
สิบแปดมิถุนา
เนี่ยเฟิร์สเฟิร์สอ่ะอยากช่วยอะไรพี่บ้างไหมยืนยิ้มอย่างเดียว
ได้ รู้เรื่องช่วยแบบปลุกตัวก่อน
เฟิร์สเฟิร์สรู้เรื่องอะไรพี่
ความลับสุดยอดรู้อะไรบ้างเออ
อ้าว
คนเงียบไป
คือเฟิร์สถูกบีบมาว่าให้พูดคำว่าครับ
อ่า มันไปอยู่ในโปรเจกต์เขาปะเนี่ย เอาครับ พอพูดแค่ว่าดีครับ
ดีครับ
ดีครับ
มันดีใช่ไหม
ดีครับดีครับ
มันดีใช่ไหมเฟิร์ส
มันดีใช่ไหม
จบการแถลงข่าวเพียงแค่นี้ครับ
คือตอนนี้ก็คือบินไปบินมาเพราะเห็นช่วงก่อนหน้านี้คุณก็ไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมบินตั้งแต่ตีห้าครึ่ง
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยรอสัมภาษณ์กับพี่ๆเนี่ย
อ่า
แต่เป็นการสัมภาษณ์ที่ผมจะไม่พูดเลยเลยนะ
แต่จะสัมภาษณ์
รอวันที่สิบแปดมิถุนาเดี๋ยวพี่ๆไม่มาไง
เลื่อนวันได้ไหมคะ
ครับ จะมาเปล่าสิบแปดมิถุนา
ไม่เลื่อนวันได้ไหมคะเพราะกระเทยไม่อยู่กันเยอะเลย
ไปไหนเลย
กระเทยไป fan meet
แฟนแฟนมิตรใคร
fan meet นักข่าวกระเทยมีแต่กระเทย
แฟนมีกัน แฟนมีกันเอง กระเทย
เกือบสิบห้าคนนะเอาจริงๆไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้ ก็ให้มันรู้ไปแฟนมีตนะ กับไม้อะใครสำคัญกว่า
อีนี่ก็ไม่อยู่ค่ะ
ไหนใครไม่อยู่
ฉันยังไม่รู้ตัวเลย
อ่ะ
ฉันยังไม่รู้ตัวเลย
อ่ะ ก็คือรอวันที่สิบแปดรอวันที่สิบแปดจะได้เห็นชัดเจนมากกว่า
อ่ะไม่ไม่เป็นไรอย่าไปสร้างสีสันให้ไปเซอร์ไพรส์ไหม
ใช่ไหมใช่ไหมรอวันที่สิบแปดมิถุนายนจะได้เห็นชัดเจนมากขึ้น
ยังไงไม่รู้ครับสิบแปดมิถุนาพี่ๆต้องต้องมาเดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้ก่อนเลย
อ้าว
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องเออ
อารอเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่
อ่าใช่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 
สงสารสงสารตัวเองสงสารตัวเองโอเค
ครับ
โอเค
เออสงสารน้อง
อ่ะเฟิร์สพูดหน่อยเฟิร์สพูดหน่อยมี
ครับ
ฝากผลงาน
ช่วงนี้ฝากผลงานน้องเฟิร์ส
ฝากผลงานฝาก
อ๋อ ก็จริง ๆ ช่วงนี้
พูดได้ อันนี้ของเราพูดได้ละเออ
ครับ จริงๆเอ่อเดี๋ยวต้องรอเรียกว่าต้องรอผลงานต่อไปจริงๆ อยากฝากอ่าแฟนๆ แล้วก็พี่ๆ แฟนคลับทุกคนนะครับ ก็รอติดตามผลงานในอนาคตครับผม
เออ
ใช่ไหมครับ
อนาคตที่ไป
ใช่ผลงานในอนาคตอะไรเงี้ยต่างคนต่างทำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่มีใครพูดเลย
ใช่ใช่ใช่
แกพูดอยู่คนเดียว
ไม่มีใครพูดอะไรเลย
ครับ
เออ
นะโอเคไหม
อ่าโอเคค่ะ
เป็นอะไร
ตอน
เป็นอะไรที่เลือกลากดีอ่ะ
เป็นสัมภาษณ์ที่เลิ่กลั่กมาก
เอออยากพูดแต่ก็ไม่พูด
โอเค
โอเค
อ่าอยากรู้ต้องติดตามครับอยากรู้ต้องติดตามครับผมวันที่สิบแปด
ใช่ครับ
มิถุนาเอ่อทำตัวให้ว่างไว้นะครับ
ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบเดี๋ยวพูดเยอะตัวเองก็หลุดเอง
ก็นี่ไงผมถึงพูดแต่แค่วันไงเลยพูดแต่วันอย่างเดียววันอย่างเดียวแล้วก็ไม่หลุด